สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมวันนี้เราอยู่ในเว็บแจ็ค998กันอีกแล้วครับผมท่านผู้ชมนะอยู่กับผม FXKU เจ้าเก่าเจ้าเดิมผมช่อง X5 ผมฝากไว้ตามให้ครบ100 sub ด้วยครับผมวันนี้ครับผมท่านผู้ชมนะเราจะมาใส่ Red Tiger ครับผมท่านผู้ชมRed Tiger กันบ้างครับผมท่านผู้ชมนะ อะไรดีครับผมวันนี้ Red Tiger ครับผมท่านผู้ชมนะขอเลือกสักคู่ครับผมอุ้ยแจ็คพอตนะครั้งที่แล้วผมแตกแจ็คพอตนะท่านผู้ชมนะมันเล่นไปแจ็คพอตใหญ่สุดนะที่ผมได้นะครับผมท่านผู้ชมนะขอเลือกเกมแป๊บหนึ่งอยากเล่นจินนี่ลักครับผมท่านผู้ชมนะ พี่เขาไปเล่นมาผมก็อยากจะไปเล่นตามครับผมท่านผู้ชมนะจินนี่รักอยู่ข้างล่างเพื่อนรัก ต้องจัดแล้วครับผมท่านผู้ชมนะตามมาเลยผมลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ในช่องคอมเมนต์แล้วกันนะ ใครที่อยากเล่นนะเจอละจินนี่ครับผมเคซี่จินนี่ครับผมไม่ใช่จินนี่รักดิอ่ะลุย <coughs> เคซี่จินนี่ของเราผมท่านผู้ชมนะนี่ครับผม feature ของเขานะโบนัสของขวัญโบนัสจากกุสมบัติโบนัสตะเกียงวิเศษครับผมท่านผู้ชมนะ ตัวแพงดาบเลย20เพลาย นั่นแน่ มา โอเคมาวันนี้งบ 9,000 เหมือนเดิม auto bet 80ดูซิว่า feature ออกไหม เอาเฮ้ยมาเปิดเดียวมาเลย ผมนึกว่าเปิดเดียวมา เอาโบนัสมาให้เฉย เปิดเดียวเลิกผมว่าเปิดเดียวเลิกครับผมคลิปกี่นาทีเนี่ย เปิดเดียวเลิกอะกำไร 2-3 พันเลิกเลยเขาเล่นแบบโฉบนี่แหละเขาเรียกว่าดวง ไอช่องเล็กนี่คือยากสุดครับผมแจ็คพอตอะ เอากุสมบัติครับผมท่านผู้ชมนะมาดิ มาดิ เฮ้อเปิดเดียวเลิกปะเนี่ย นี่เลยมันมองหน้าผม เอ๊ยิ้มครับผมเอ้าคูณ27เอ้าเยี่ยมนะผมกดไลค์ อุ้ยคูณ47เดี๋ยวนะอุ้ยเป็ดกับ ปุ้งคูณ10สะสมไม่เป็นไรเลิกแล้วคูณเป็นเกือบ100ท่านผู้ชมนะ บ้าปะเนี่ย เฮ้ย พี่เขาเล่นบอกว่าเคซี่จินนี่ก็แตกนะผมก็มาเลยครับผมท่านผู้ชมนะกดไป2เปิดเดียว เลิกครับผมท่านผู้ชมนะบ้าปะเนี่ยกำไร 6,720 บาทครับผมท่านผู้ชมนะ <laughs> ไม่เอาแล้วผมท่านผู้ชมคลิปนี้ไวมากนะขออภัยครับผม2 นาทีเองครับผมท่านผู้ชมนะตามมาเลยครับผมแจ็ค98นะ Red Tiger แตกดีจริงเคซี่จินนี่ครับผมโอเคกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครบ100 sub ก็มีแจกครับผม10 รางวัลนะไปละเปิดเดียวเลิก